สรุปข่าวสโมสร chelsea ประจำวันที่ สอง มิถุนายน เรามาดูข่าว chelsea ในช่วงเย็นของวันนี้ เรามาเริ่มกันด้วยที่ข่าวนี้ สิงห์แยกย้าย สคริเนียร์บอกขออยู่งูต่อนะ โดยงานนี้มิลานสคริเนียร์เซนเตอร์แบ็กเป้าหมายในการเสริมทัพของ chelsea ในช่วงตลาดซัมเมอร์ปี สองพันยี่สิบสอง นี้ทำเอาสาวกสิงห์บลูก่อยกันเลยนะฮะ เมื่อเปิดปากกันว่าพร้อมจะรับใช้ต้นสังกัดอินเตอร์มิลานต่อไปในฤดูกาลหน้าโดยทีมของโทมัสทูเคิลอยากได้แข้งสโลวักเนี่ย เพราะว่าหลังวันที่ สามสิบ มิถุนายน ต้องเสียอย่างน้อย สาม กองหลังหมดสัญญาได้แก่อันโตนิโอ เบรดิเกอร์ อันเดรส คิเทนเซน และก็กัปตันเซซ่า อัสริโกตา ยังไม่นับแบ็กซ้ายมาร์กอส อารอนโซ ซึ่งอยากจะชิ่งไปบาร์เซโลนาอีกหนึ่งคนเท่ากับว่าแนวรับเนี่ยว่างหลายตำแหน่งจึงอยากจะเอาสคริเนียร์ที่เล่นได้ทั้งระบบคู่เซนเตอร์แบ็กหรือสามประสานหลังตัวกลางสู่เดอะบริดจ์ในครั้งนี้ ซึ่งงานนี้บอกได้เลยว่าทว่าดาวเตะเนรัสซูรี่เนี่ยจะมีความท้าทายเหลืออยู่กับโปรเจกต์ของซิเมโอเน่ อิซากิดังนั้นยินดีจะสู้ต่อที่จูเซปเป้เมลซา เดี๋ยวเขาได้บอกว่าอนาคตของผมอยู่ที่อินเตอร์มิลาน การให้สัมภาษณ์ฟาด้าสื่อท้องถิ่นของเขา โดยก็ยังเหลือสัญญากับทีมอยู่นะ ดังนั้นไม่ได้มีอะไรน่ากังวลหรือว่าเปลี่ยนแปลงเลย ข่าวลือตลาดซื้อขายมันมาทุกหกเดือนอยู่แล้ว ทุกปีอยู่แล้วก็ว่าได้ แต่ก็ไม่มีอะไรจะพูดถึงเป็นพิเศษอยู่นะผมยังพอใจบทบาทของตนเองกับทางอินเตอร์มิลาน เท่ากับว่าสิงห์บลูนั้นยังมีเป้าหมายหลักคือชูกุนเด้ของเซบีย่า ส่วนทางเลือกอื่นดำเนินไปแบบลับๆในครั้งนี้ ลูกากูโอเคลดค่าจ้างเยอะหน่อยนะ เพื่อจะย้ายกลับอินเตอร์มิลาน โดยโรเมลู ลูกากูกองหน้าทีมชาติเบลเยียมยินยอมลดค่าจ้างไม่น้อยเลยทีเดียว เพื่อย้ายกลับไปทางอินเตอร์มิลานด้วยสัญญายืมตัวตลอดฤดูกาล สองพันยี่สิบสองโดยทางกาเซต้าเดโลสปอร์ตสื่อของอิตาลีรายงานข่าวบอกว่าลูกากูนั้นไม่ได้มีปัญหากับการยอมลดค่าเหนื่อยลง เพื่อจะให้ได้ย้ายกลับมาที่อินเตอร์มิลานทีมเก่าอีกครั้ง อย่างไรก็ตามการย้ายทีมจะเกิดขึ้นได้ขึ้นอยู่กับการเจรจาของทั้งสองสโมสร โดยปัจจุบันลูกากูนั้นรับค่าจ้างอยู่ที่ สิบจุดสอง ล้านปอนด์ต่อปี ไม่รวมโบนัสตามเงื่อนไขต่างๆอีก สองจุดห้า ล้านปอนด์ แต่ข้อตกลงครั้งใหม่กับทางอินเตอร์มิลานจะยอมอลดลงเงินนะฮะไปถึง สามจุดแปด ล้านปอนด์เพื่อรับค่าจ้างอยู่ที่ หกจุดสี่ ล้านปอนด์ต่อปี ซึ่งกองหน้าทีมชาติเบลเยียมยินดีตอบรับไม่ได้มีปัญหา อย่างไรก็ตามการรายงานดังกล่าวเป็นเพียงข้อตกลงระหว่างลูกากูกับทางอินเตอร์มิลานเท่านั้น ยังไม่ได้หมายความว่า chelsea จะตอบรับข้อเสนอยืมตัวจากทางเดรัสซูรี่ เพราะเพิ่งจ่ายแพงถึง เก้าสิบแปด ล้านปอนด์ซื้อมาในช่วงซัมเมอร์ปีที่แล้ว รอมหอมทั้งยุโรป บาร์ซ่าก็มองตาเป็นมันเป็นทางเลือกอีกครั้ง โดยทางโรเมลู ลูกากูกองหน้าของทาง chelsea กลายเป็นอีกหนึ่งทางเลือกเสริมทัพของบาร์เซโลนาในช่วงตลาดซัมเมอร์ สองพันยี่สิบสอง นี้ หากว่ายอดทีมแห่งกาตาลันล้มเหลวในการได้ choice แรกโรเบิร์ตเลวานดอฟสกี้จากทางบาเยิร์นมิวนิกนะ โดยการรายงานจากทางบุนโดจบอดิโบสื่อท้องถิ่นของอาผู้บริหารบาร์เซโลนาวางให้เลวานดอฟสกี้เป็นดาวยิงประเภทของมันต้องมีทว่าความขัดแย้งระหว่างหอกวัยสามปีรายนี้กับต้นสังกัดอาจจะเป็นอุปสรรคในการโยกย้ายสู่คัมป์นูก็เป็นได้ นั่นทำให้ทีมของชาบีเอร์นันเดสมองตัวเลือกอื่นเผื่อในใจกระทั่งปิ๊งลูกากูแม้ทราบมาว่ามีค่าตัวสูงแถมค่าเหนื่อยอีกมหาศาลต้องรับผิดชอบก็ตามที ดังนั้นก็ลองทาบทามถึงโอกาสที่เป็นไปได้หากขอยืมดาวเตะทีมชาติเบลเยียมรายนี้จากทางแซมฟอร์ดบริดจ์พ่วงขอลดค่าเหนื่อย สามสิบเปอร์เซ็นต์ แบบที่พร้อมพร้อมจะมอบให้อินเตอร์มิลานหากถูกส่งไปเล่นยืมตัวในช่วงซัมเมอร์นี้หรืออาจจะขอให้ทาง chelsea ช่วยจ่ายค่าเหนื่อยครึ่งหนึ่งด้วยซ้ำไปค่อยมีความเป็นไปได้ที่จะเกิดดีลนี้ขึ้นมาในครั้งนี้อันหนึ่งอีก choice ที่ทางอาซูการาน่ามองก็คือซาดิโอมาเน่ของทาง Liverpool แต่ก็ต้องแย่งกับทางบาเยิร์นมิวนิกและก็ปารีสแซงต์แชร์แมงในครั้งนี้ มาริน่าการานอฟสกายาผู้อำนวยการเบื้องหลังบิ๊กดีลในตลาดซื้อขาย chelsea จอดลาทีมตามเสี่ยหมีในครั้งนี้นะ โดยทางมาริน่าการนอฟสกายาผู้อำนวยการการบริหารส่วนการซื้อขายนักเตะของทางสโมสร chelsea แห่งศึกฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษเตรียมที่จะอำลาสิงห์บลูในช่วงเดือนสิงหาคมนี้ตามการรายงานจากทางบิลสื่อในเยอรมนีโดยงานนี้มารินอฟเป็นหนึ่งในที่ปรึกษาใกล้ชิดที่สุดคนหนึ่งของโรมันอาบราโมวิชตลอดช่วงที่ผ่านมาโดยหลังจากที่สโมสรเปลี่ยนมือเจ้าของเป็นท็อดโบลี่สื่อเมืองเบียร์ก็ชี้มาว่าพวกเขานี้ได้ทาบทามอันเดรียเบต้าผอ.กีฬาของแอตเลติโกมาดริดเข้ามารับตำแหน่งแทนที่ในครั้งนี้ ซึ่งทัพสิงห์คราม chelsea เพิ่งจะออกแถลงการยืนยันการเปลี่ยนมือของเจ้าของทีมอย่างเป็นทางการเมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมานี่เองทั้งนี้ทางการานอฟสกายาดูแลงานในส่วนของการซื้อขายนักเตะและก็สัญญาภายใต้การบริหารงานของโรมันอาบราโมวิชโดยเธอเข้ามารับตำแหน่งเป็นตัวแทนของเสี่ยหมีตั้งแต่ปี สองพันสิบ ก่อนจะขยับขึ้นมาเป็นหนึ่งในบอร์ดบริหารปี สองพันสิบสาม และกลายเป็นผู้อำนวยการสโมสรระดับสูงในอีกหนึ่งปีให้หลังต่อจากนี้ งานนี้สะสมกับความผิดนะเมื่อทางเคิร์ตซูมาอดีตแข้ง chelsea โดนศาลตัดสินโทษคดีคลิปทำร้ายแมว โดยหลังยอมรับผิดสองข้อหาจากการทั้งหมดสามข้อหาคดีทำร้ายแมวที่เลี้ยงไว้ล่าสุดศาลก็ประกาศลงโทษเคิร์ตซูมาอดีตนักเตะ chelsea ออกมาแล้ว ซึ่งงานนี้นะผมหนึ่งสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยกองหลังเวสต์แฮมยูไนเต็ดทีมดังของศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษได้เดินทางไปที่ศาลในกรุงลอนดอนเพื่อฟังการไต่สวนคดีทำร้ายแมวเมื่อวันที่หกกุมภาพันธ์ที่ผ่านมาซึ่งมีการรายงานมาว่าการเข้าพบศาลในครั้งนั้นเคิร์ตซูมายอมรับผิดสองข้อหาจากทั้งหมดสามข้อหาจากการทำร้ายสัตว์ด้วยการเตะและก็ตบแมวเบงกอลที่เขาเลี้ยงเอาไว้รวมถึงการทารุณกรรมสัตว์คุ้มครองให้เกิดความทุกข์ทรมานโดยไม่จำเป็นซึ่งล่าสุดศาลได้มีคำสั่งตัดสินคดีนี้ออกมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วซึ่งเคิร์ตซูมาโดนแบนห้ามเลี้ยงสัตว์เป็นเวลากว่าห้าปีเต็มๆและต้องไปบำเพ็ญประโยชน์อีกหนึ่งร้อยแปดสิบชั่วโมงส่วนโยอันซูมาน้องชายโดนลงโทษไปหนึ่งร้อยสี่สิบชั่วโมงเป็นการลงโทษและก็ปลุกจิตสำนึกใหม่ นอกจากนี้ศาลได้มีคำสั่งให้จ่ายเงินกว่า เก้าพัน ปอนด์หรือราวประมาณ สี่แสน บาทเพื่อเป็นการหาบ้านใหม่ให้กับแมวทั้งสองตัวจากการที่เขาถูกลงโทษห้ามเลี้ยงสัตว์นานห้าปีเต็มๆ สิงห์บลูตะลุยทีมชาติความฝันในการไปฟุตบอลโลกของกิลมอร์และก็สกอตแลนด์ต้องจบลง จอร์จินโญ่และก็เอเมอร์สันปราชัยในเวมบลีย์นะ ในค่ำคืนที่เต็มเปี่ยมไปด้วยอารมณ์ความรู้สึกในกลาสโกว์บิลลี่กิลมอร์ไม่อาจจะช่วยทัพตาตั้นก้าวสู่ฟุตบอลโลกรอบสุดท้ายได้ เมื่อต้องมาตกรอบเพย์ออฟ ขณะที่จอร์จินโญ่และก็เอเมอร์สันภายในศึกพิเศษฟินาริสซิมาโดยที่แฮมเดนพาร์คสะท้อนให้เห็นถึงอารมณ์ร่วมเต็มเปี่ยม โดยกิลมอร์และก็เพื่อนร่วมทีมชาติสกอตแลนด์มีภารกิจคว้าสิทธิ์ไปฟุตบอลโลกเป็นหนแรกนับตั้งแต่ปี หนึ่งเก้าเก้าแปด แต่สุดท้ายความฝันนี้ก็ยังต้องพับไว้ก่อน ซึ่งกับบรรยากาศท่ามกลางอารมณ์ความรู้สึกของแฟนๆในสนามที่มีมาอย่างชัดเจนตั้งแต่ก่อนเริ่มเคลียร์ท่ามกลางสถานการณ์สงครามในยูเครน ทีมแดนวิสกี้เดินเข้าสู่สนามพร้อมธงชาติยูเครน ขณะที่แฟนบอลเจ้าถิ่นก็ได้ร่วมร้องเพลงชาติยูเครน ร่วมกับแฟนบอลทีมเยือนที่เดินทางมาชมเกมในวันนี้ราวประมาณ สามพันห้าร้อย คน ส่วนเกมในสนามก็ดุดันตั้งแต่เริ่มเกม เมื่อทางโรมันยาเซมรุนกองหน้าทีมเยือนรับใบเหลืองตั้งแต่ ห้า นาทีแรก โดยมีกิมอร์มาผูกพันกับจังหวะนี้ ซึ่งกับเกมที่เต็มไปด้วยความกดดัน มาจบลงด้วยการที่ยูเครนได้ประตูขึ้นนำนาทีที่ สามสิบสาม เมื่อกัปตันอังเดรยาโมเรโกหลุดเข้ากรอบเขตโทษ ก่อนจะได้ลองเตะบอลข้ามตัวเครกกอดอนเข้าประตูไปแบบไม่เหลือ และหลังจากนั้นก็โดนนำเมื่อทางสตีฟคลาร์กกุนซือทัพตาตันที่ซึ่งเคยเป็นอดีตนักเตะและก็ทีมสตาฟของเชลซี ปรับแผนรับครึ่งหลัง กิมมอร์ได้โอกาสเล่นเกมแดนบนมากยิ่งขึ้น อย่างไรก็ตามยูเครนไม่ได้ประตูนี้ห่างไปเป็น สองต่อศูนย์ จากยาเรมชุกที่ได้ขึ้นโขกบอลกดลงพื้นหน้าเสาซ้ายเข้าไปแบบไม่เหลือ แต่สกอตแลนด์นั้นก็ได้โต้กันบ้างเมื่อทางจอห์นแม็กกินได้ระยะโขกเน้นๆราวประมาณหกหลา แต่นั้นหลุดกรอบอย่างน่าตาเฉย และช่วง ยี่สิบ นาทีสุดท้ายของเกม กิลมอร์ถูกเปลี่ยนตัวออกไป เจ้าบ้านมาได้ประตูจุดความหวังปราประมาณ สิบ นาทีสุดท้าย ซึ่งคารัมแม็กเกเกอร์อยู่หน้ากรอบนะฮะ ได้ซัดสวนผู้รักษาประตูยูเครน ปัดลูกนี้ไม่พ้นเข้าประตูไป สุดท้ายแล้วอาเตมโดฟิฟหวดปิดกล่องให้ยูเครนซิลชัยไป สามต่อหนึ่ง ยูเครนจะเข้าไปเจอกับทางเวลในการชิงโควต้าฟุตบอลโลกรอบสุดท้าย โดยจะแข่งขันที่คาร์ดิฟซิตี้ในคืนวันอาทิตย์นี้สำหรับทางทัพมังกรแดงเมื่อคืนนี้มีคิวลงเตะในเกมเนชั่นลีกกับทางโปแลนด์ ในรายของอีธานอัปปาดูมีชื่อเป็นสำรอง และผลการแข่งขันเป็นทัพโปลิชที่เบียดชัยไป สองต่อหนึ่ง ขยับมาที่ฝั่งลอนดอนกันบ้างเมื่อทางจอร์จินโญ่และก็เอเมอร์สันลงเป็นตัวจริงให้กับทางอิตาลีในเกมอุ่นเครื่องนัดพิเศษ ชิงแชมป์ฟินาริสซิมาโดยเป็นการดวลกันระหว่างแชมป์ยุโรปและก็แชมป์อเมริกาใต้อย่างอาร์เจนตินา โดยทัพอาซูรีนั้นคว้าแชมป์เจ้ายุโรปมาครองได้เมื่อปีก่อนอย่างไรก็ตามแล้ว ผลการแข่งขันนัดเมื่อคืน เป็นทัพฟ้าขาวที่บุกมาถล่มขาดลอยถึง สามต่อศูนย์ จากลาโตโร มาร์ติเนส อังเคล ดิมาเรีย และก็เปาโร ดิบาลา ขยับไปยังทวีปแอฟริกา บาบ้าประไหม ลงเป็นแบ็กซ้ายกับทางกาน่าในเกมคัดแอฟริกันคัพออฟเนชั่นเปิดบ้านเจอกับทางมาดากัสการ์และผลการแข่งขันเป็นทีมดาวดำที่ชนะไป สามต่อศูนย์ ในค่ำคืนนัดเมื่อวานนี้ และข่าว chelsea ในวันนี้ก็จบเพียงเท่านี้ก็ฝาก เอฟ ซี ทุกท่านติดตามกันต่อไปกันด้วยครับ